3 2 1
มึงอย่านับอีกนะทุเรศนับก็เบาถือออสโม่ยังไม่กดปิดอีก โอ้ชีวิตมึงเนี่ย คุณภาพ นี่เราอยู่โชว์รูมมีคุณภาพขนาดนี้แล้วพี่เจมส์เขาน่ารักขนาดไหนทำงี้ได้ไงออกไปเลยวันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับ Oxlet Auto ศูนย์บริการโชว์รูมรถมือสองนี่พูดต้องโชว์รูมรถมือสอง
เป๊ะเป๊ะ
ยอดนิยมในถนนเขาเรียกว่าถนนพี่เจมส์ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ บ้านเก่า บ้านใครพี่บ้านเก่าถนนบ้านเก่านี่มาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวพี่เจมส์ซื้อบอทอซื้อข้างนี่
โอ้โหทำอะไร
ขยายไปเรื่อยๆถนนด้านหน้านั่นน่ะพี่เจมส์เขาสั่งทำแล้วนะมันมีหลุมสองอันไงเจมส์ก็ไม่ชอบครับรื้อแล้วก็
จริงเหรอ อ๋อ
โบกใหม่เอ้าพี่เจมส์อยู่ที่สวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สรุปว่าที่บ้านเก่า
โอเคใช่เส้นบ้านเก่าพี่
บ้านเก่า
ใช่ครับ
มันชื่อถนนบ้านเก่าจริงเหรอพี่
มันชื่อหนมบ้านเก่าจริงๆพี่
ตรงนี้มันชลบุรีแล้วใช่ไหม
ใช่ชลบุรีแล้วพี่ชลบุรีแล้ว
อ๋อเพราะเราลงทางด่วนมาก็ ชลบุรีเลย
ใช่สุดพอดี
วันนี้พาทุกท่านมาอีกแล้วครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ผมว่าทุกคนกำลังหารถมือสอง
ครับผม
ที่น่าใช้ตาม segment ของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมอยากจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
มันก็จะมีรถหลายแบบถูกไหมพี่ที่นี่ก็มีรถหลายรูปแบบหลาย
ใช่ครับพี่
segment ให้ท่านได้เลือกวันนี้เริ่มกันที่คันแรก
ครับผม
Mazda
มาสุดะ
นี่ไงนี่ญี่ปุ่น17 ปีผมอยู่ญี่ปุ่น
ทำอะไรพี่ที่นั่น
เนี่ยตัน คือถ้าพี่ปล่อยผ่านไปมันก็จบไงอ๋อพี่จี้ปั๊บคิดไม่ทันละ
<laughs>
อันนี้ Mazda
CX3
CX3
ใช่ครับ CX3
ผมถามแบบไม่รู้เลย
อ้าวพี่
มันมี CX อะไรก่อนมันมี CX อะไรบ้าง
CX3 CX5 ใช่
3เลยใช่ไหม 3 5 คันนี้สีโดดเด่นจะถูกจะแพงคนไทยบอกแดงไว้ก่อน
แล้วก็8 ไว้ก่อนใช่พี่นี่
คันนี้ปีอะไรครับ
อันนี้ปี 2015 พี่โก้
ปี 2015 5 ปีเฮ้ยแต่สีแดงมันเป็นสี signature ของ
สวยไหม
Mazda เขารุ่นนี้เลยนะผมขออนุญาตเดินดูรอบรถพี่เจนะ
signature ได้ครับพี่
เส้นสายโอเค อันนี้ก็อยู่ในรถ segment ถ้าให้เห็นภาพเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็ต้องเป็น BRV อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ BRV พี่ใช่ BRV
ไปสู้ HRV เขาได้ไหม
ไม่ได้เล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่าพี่โก้เล็กกว่า
เล็กกว่า เล็กกว่า นี่สีโอเคนะครับท่านผู้ชมพาเดินดูรถสีโอ้สีนี่มันสะใจอ่ะ
นะ มันแจ๊ดเลยมันแจ๊ด
มันสะใจมันสะใจคันนี้มากับเครื่องยนต์ขุมกำลัง
เครื่อง 2,000
ว้านี่เปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
แบบพี่โก้ชอบแห้งๆหน่อย
อันนี้เป็น Sky Active Technology ห้องเครื่องสวยเลยนะสีเสือเดิมหมดเลยนี่ผมดูให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่กำลังหา
ใช่เป็นสกาย
Mazda เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่
นี่แห้งเดิมหมดกิ๊บกิ๊บรถใหม่มากอ่ะ เขาใช้หรือเปล่าดีกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยผมชอบผมโรคจิตอ่ะผมจะดูตรงนี้
ครับพี่
ดูว่ามันเหลืองไหมมันดูแล้วมันยังไงแบบไหนถ้ามันยังขาวยัง ฟ้าชัดเจนอันนี้ผมว่ามันยังแบบ มันได้อารมณ์อ่ะคราวนี้ดูเครื่องยนต์กันแล้วคราวนี้ด้านหน้าสวยมากท่านผู้ชมครับวันนี้มาดูภายในกันบ้างใครจำได้มา5
เนาะ ครับผม ครับผม
ปีแล้วผมเคยไปมอเตอร์โชว์แล้วก็ไปรีวิวคันนี้มาเฮ้ยข้างในโอเคอ่ะ
ได้เนาะ
ผม5 ปีแล้วผมเคยรีวิวนี่เดี๋ยวผมขออนุญาต จดจำมันหน่อย คือ Mazda นี่ต้องบอกอย่างนี้พี่เจมส์นะเขาดีไซน์ออกมาให้มันดูแบบ
ครับครับ
ดุดัน
เนาะดูสปอร์ตนะพี่นะ
เขาทำให้มันดำ
อ่า
เอางี้ก็ดำไว้ก่อนให้มันเป็นสปอร์ต แล้วก็ signature ของ Mazda รุ่นใหม่ๆนี่พี่เจมส์มันจะมีจอเขาเรียกว่า float ใช่ไหม
ครับครับ
จอแบบ float จอที่มันโดดขึ้นมา สวยงามมาพวงมาลัย multifunction มีลวดลายคาร์บอนใช่ไหม
ครับใช่ใช่เป็นคาร์บอนพี่โก้
โอ้โหเข้ามาแทรกนี่ดูพวงมาลัยดิไม่มีเงาเลยนะ วิ่งมาแล้ว 173,000 รถใช้งาน35
ใช่ครับพี่
15ก็วิ่งเต็มพิกัดเลย
วิ่งเต็มพิกัดแต่ว่าข้อดีพี่โก้เข้าศูนย์ตลอดเช็คได้
วิ่งเต็มพิกัดของมัน คันนี้เข้าสู่ตลอด book service มี
เข้าศูนย์ตลอด book service มี
book service มี
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าผมว่าเป็น 170,000 ที่คุณภาพนะครับ
เนาะสภาพภายในมันแบบ ดูดีไหมพี่เนาะดูดีนะดูไม่เหมือน170,000นะพี่โก้นะ
ถู ก
เออ
กำลังจะพูดคำนี้เลยว่า ถ้ารถอย่างที่เราเคยคุยกันครั้งที่แล้ว1
ครับพี่
ปีเฉลี่ย 30,000โล
ครับ
5 ปีก็150,000 คันนี้
ใช่
วิ่งเยอะหน่อย
เต็มพิกัด
เราพูดกันตามตรง
ครับ
170,000แต่หนึ่งที่ผมชอบพวงมาลัย
อืม
สวยอยู่
อืม
multifunction
ครับ
ไม่มีถลอก
ใช่ใช่
อันเนี้ยดูรู้แล้วว่าเจ้าของเนี่ย
รักษานะพี่โก้นะ
ไม่ได้มือมันไม่ได้เป็นคนพูดไงไม่ได้เป็นคนสกปรกอะ
อ่า
แต่เพื่อเห็นภาพกันเลย
แล้วถ้าเป็นรถพี่โก้อะ
โอ้โหเละ นะแล้วแต่ดูดิ เนี่ยหัวกงหัวเกียร์ไม่มีเงาไม่มีรอยแหวน
อ่า ไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลย
ไม่มี ช่องแอร์ยังแน่นอยู่เลยอะจอความเร็วนิสัยปิ๊งไม่มีรอยขนแมวเป็นรถที่วิ่ง
ใช่
170,000แล้วมีคุณภาพฮะผมสูง180 headroom โอเคนะ
ครับผม
เบาะมันต่ำลงได้อีกนี่
ปั๊ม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 
คราวนี้มาดูด้านหลังกันหน่อยไหม
ครับผม
มาดูด้านหลังกันหน่อย
ยัดได้ไหม
คือยัดเนี่ยมันยัดได้ครับเนี่ย อันนี้คือ position ที่ผมนั่งนะ
ครับ
หรือเหลือคืออาจจะห่างไปหน่อยด้วยไม่ได้บอกว่าสะดวกสบายแบบคัมรี
อืม อ่าฟิตฟิตฟิตหน่อย
่ ครั้งที่แล้วแต่ว่าเออนี่โอเคผ้าหลังคาสวย
ครับ
ทุกอย่างดีเฮ้ยผมชอบคันนี้ผมชอบขอดูด้านหลังก่อน
ได้เลย
ทุกอย่างมันต้องโอ้โห สวยงามเป็นรถที่สมเหตุสมผลฮะ ถือว่าสวยงามนี่ยังฟิตๆอยู่เลยเนี่ย ไม่หรอกมันฟิตเพราะติดผมกระดุมนี่แหละ เอ้ยมึงอย่าดื้อดิวะเฮ้ยคันนี้ราคา พี่เจมส์เอาแบบน่ารักเข้าหูเอาแบบกุ้งกิ้งเลย
ถูกกว่าวีออสป้ายแดง วิวป้ายแดงเริ่มประมาณ500,000กว่า
วิวไปได้ 500,000 กว่า
ถูกไหมพี่ 500,000กว่าตัวเริ่มอันนี้499
ในตลาดราคากลาง
ใช่
500,000 บวกบวกขึ้นหมด
500,000บวกบวกขึ้นหมด
ไม่ข้าม6
ไม่ค่ะ6ก็มีข้าม
6ก็มีข้ามอยู่ที่ปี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 
ตัวนี้มีข้ามด้วย อยู่ที่ปีอยู่ที่ปีอยู่ที่ปี
แต่ถ้าในเฉลี่ยปีนี้แบบนี้
ใช่ ใช่
ยังไงก็ข้ามเลข4 ไปหมดไป 5แล้ว
5 แน่นอน 5แน่นอน50กลางขึ้นหมด
ไป 50กลางหมดแต่คราวนี้ 499คนงบน้อยหอยน้อยแบบไม่ค่อยมีเงินสดอะอยากจะผ่อน
ใช่ ครับผม
ต้องดาวเท่าไหร่
0 บาทจัดเต็มได้
สูงสุดได้กี่ปี
อันนี้สูงสุด7 ปีพี่โก้
7 ปีแต่อยู่ที่เครดิตของท่านนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมาถ่ายทำไปแล้วครั้งที่แล้วแล้วทุกคน
7 ปี ใช่ครับ ครับ
ชอบถามผมเวลาเจอนอกรอบ
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยการรับประกันเนี่ย
ครับ
เข้าใจได้ชั่วโมงนี้
ครับ
ทุกโชว์รูมทุกเต็นท์รถแข่งกันรับประกันแต่ที่นี่
ครับ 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 ครับผม
ไม่เหมือนที่อื่น
ครับผม
คันนี้สมมติว่าถ้าเกิดว่าโก้ซื้อ
อ่ะครับผม
ขับออกไปเลย
ครับ
วิ่งบ้านเก่าเลย
ครับ
ขึ้นบุรพาวิถีเลย
ครับ
หลังคาบางนา ขับไปปุ๊บก็มีปัญหา
โทรเลยมี call center พี่โก้ call center ลากรถพี่ไปหาศูนย์มาสด้าที่ใกล้ที่สุด แล้วเข้าศูนย์เลย
ฟังไม่ผิดนะ ฟังไม่ผิดนะ ซึ่งจริงๆไม่มีปัญหานะหูนี่ worst case ถ้า มี
Worst case ครับ
มันเป็น mechanic อะเนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามี
ครับ
โทรเข้า call center ที่นี่
มี call center ใช่มี call center
รถสไลด์ไปรับท่าน
ใช่ครับ
แล้วก็ท่าน recommend เลย
ครับ
ท่านจะเอาใกล้สุดณจุดเกิดเหตุหรือเอาใกล้บ้านท่าน
ครับ ครับได้
ไปส่งถึงนั่น
ใช่
ซ่อมเท่าไหร่
ก็เคลมได้เท่านั้นเลย
นี่แหละ ที่ทุกคนควรจะมาซื้อ
เครื่องเกียร์นะพี่โก้นะเครื่องเกียร์นะเครื่องเกียร์นะ
เครื่องเกียร์ ไฟหลังคาดับอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะ
อันนี้เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ
คือขับไปเครื่องกระพือ เกียร์ไม่เปลี่ยน
ครับ
ไฟเช็คขึ้น
ครับ
อะไรอย่างนี้ แต่ช่วงล่างไม่เกี่ยวนะคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเนาะ
ที่ผมชอบแล้วก็มีคนถามนี่ย้ำอีกทีเราไม่ได้พูดเล่นแล้วก่อนถ่ายทำเมื่อกี้ผมถามไปแล้ว
ครับ ครับ
มีเคลมไหม มีใช่ไหม
มีบ้าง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 
มีบ้างมีบ้างแล้วทุกค้าทุกคน happy หมด
มีบ้างมีบ้าง ครับ
ลูกค้าทุกคน happy หมดเพราะว่า เฮ้ยเราได้เข้าศูนย์อะ
ใช่สบายใจอะไรแท้
อะไรแท้ ช่างที่เป็นสายตรงรุ่นรถนั้นๆเขาได้ทำ
ครับ ให้ลูกค้ามั่นใจถูกไหมพี่1 ปี 20,000 กิโลเราดูแล
1 ปี 20,000กิโลอะไรถึงก่อนว่ากันไป
20,000 กิโล ใช่ครับ
ถ้าเกิน 20,000 ไปแล้วแต่ยังไม่ถึง1 ปีก็ตามนั้น
ตามนั้นครับพี่ตามนั้น
แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึง 20,000 1 ปี
ยังอยู่ใน warranty เนาะ
ผมว่าได้นะพอดีกันนะพอดีกันแหละ พอดีกันถ้าท่านไม่ใช่โฟร์แมนหรือคนที่ต้องขับรถเป็นเซลล์อย่างไอเชษเงี้ย
พอดี 20,000 อ่า
ไอ้นั้นจะวิ่งไกล
อันนี้เซลล์เหรอพี่
เซล
ขายอะไรเนี่ย
ล์ยูทูบเบอร์ช่องผม
ยูทูบเบอร์
ช่องผม วิ่งทั้งวันเลย วิ่งทั้งวันมันรวยกับผมอีกนะ
รวยกูอีกเหรอ
รวยกับผมอีกรวยกับผมแต่พอ
ช่องเร็วยันเงาป่ะ
ใช่พร้อมจน ฟอร์มจนฟอร์มแต่ซื้อที่นี่ต้องย้ำอีกทีจะมีการ์ดให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
จะมีการ์ดให้ด้วยเพราะฉะนั้นท่าน warranty ได้เลยในคู่มือนั้นมีให้ครบหมด
ใช่ครับ
โปรโมชั่นพิเศษมีอะไรอีกไหมครับ
น้ำมันเต็มถังนะพี่โก้เนาะ
หนึ่งถัง
กล้องติดหน้ารถเผื่อมีอุบัติเหตุเผื่อมีอะไรนะพี่เนาะ
กล้องแบบชัดสุดเลยเดี๋ยวผมขอให้เอางี้
แล้วก็มีขายน้ำมันเครื่องฟรีที่เข้ามาศูนย์ที่นี่นะครับหนึ่งครั้ง
นี่ที่ขายคันนี้ถ่ายแล้ว ท่านซื้อไปขับไป
ครับ
เกี่ยวกับ 20,000 ไหมครั้งที่แล้วมีคนถามผมอยู่เกี่ยวกับ warranty 1 ปี 20,000 ไหม
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวคนละตัว
อันนี้เกินได้
อันนี้ได้อันนี้ได้เกินได้เกินได้ให้หนึ่งครั้ง
มีอะไรฮะ
ใช่แล้วก็มีบริการคาสปาพี่
พูดแล้วขนลุกเลย สปาแล้วขนลุก
ไม่ใช่แบบนั้น
มาล้างเคลือบสี
ล้างเคลือบส
ฟอกีภายในทำความสะอาดเขาเรียกว่า treatment
ใช่ห้องเครื่องใช่ทรีทเมนต์
ให้รถมันดูใหม่ตลอดเวลากี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
ผมว่าง่ายๆอ่ะท่านมาทำชุดใหญ่อ่ะน้ำมันเครื่องพร้อมทรีทเมนต์ไปเลยทีเดียว
ได้
มันจบเลยทีเดียว
ได้ได้ ได้ครับได้
จบเลยทีเดียว
มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยพี่โก้เริ่มต้น 2.79 ครับ
2.79 ดอกเบี้ย 2.79
อันนี้เป็นเพดานต่ำสุดพี่โก้ต่ำสุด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 
ต่ำสุดแล้ว แต่ท่านไม่ดาวเลยก็อาจจะขออนุญาต
อาจจะสูงขึ้นไปอีก
มันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะมาซื้อ
ครับ ครับ
หรือติดต่อ ท่านต้องเช็คข้อมูลกันก่อนเดี๋ยวนี้โทรศัพท์กด
ได้ครับ
ง่ายๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่เช็คได้เยอะแยะ
ไม่งั้นเดี๋ยวบอกเฮ้ยโหอะไรวะโก้พี่เจมบอกดอกเบี้ย2กว่าพอเข้าจริงทำไมมันไม่ใช่ มันอยู่ที่เงื่อนไข
ใช่อยู่ที่ปีอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่
ใน อยู่ที่เงื่อนไขแต่จริงๆดาวหน่อยผมว่ากำลังสวยขออนุญาตอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับพี่
ถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบอันนี้
ครับ
ที่ผมเดินๆมันก็มีรอยนุ่นนิดนุ่นหน่อยเก็บให้ได้ไหม
ครับ แน่นอนครับเก็บให้ได้ครับ
สบายๆนะ
สบาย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 
คุณดูแม่ ไม่ซื้อที่นี่ซื้อที่ไหนนี่ขอให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
สบายสบาย
มัน ขอขนาดนี้มันต้องมาซื้อกันแล้วราคาอีกครั้งครับพี่
499,000 บาทพี่โก้ครับผม
499,000 บาทดอกเบี้ยพิเศษ 2ผ่อนสูงสุดได้
2.79 7 ปีครับ 84 งวด
7 ปีออกรถ0 บาท
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการรับประกัน1 ปี
ครับ
20,000 กิโลเครื่องเกียร์
ใช่ครับใช่ครับ
ซ่อมศูนย์อยู่ตรงไหนโทรตามการ์ดรับประกันของ
ใช่ซ่อมศูนย์ ใช่ครับ
warranty ของทางออกเลต
ใช่ครับ
รถไปรับซ่อมศูนย์ใกล้บ้านท่านหรือตรงใกล้ที่เกิดเหตุได้หมด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับได้หมด
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี1ครั้ง
ใช่ครับ
ทรีทเมนต์ภายในห้องเครื่องอีก1 ครั้ง
คาสปาหนึ่งครั้งใช่ครับ
เมื่อมันจะสุดยอดขนาดนั้น
ใช่
และที่สำคัญติดกล้องหน้ารถให้ด้วยเดี๋ยวผมขอให้พิเศษใครมาซื้อแล้วไม่ได้กล้องตัวท็อป inbox มาหาผมทั้งหมดพูดไปก็ไม่เห็นภาพเดี๋ยวขออนุญาต
Test drive
นั่นมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วพี่เจมส์
เบาๆนะพี่นะเบาๆหน่อยนะ เบาๆหน่อยนะ
ทำไมวะไอพี่เจมส์พูดเหมือนครั้งที่แล้วเราหนักไปหรือไง ขออนุญาตเอา
<laughs>
CX3 ไปลองหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ ถ้าท่านอยากรู้ข้อมูลนะครับไม่มีอะไรยากชีวิตนี้ เราขายรถเราโชว์งี้เลย <laughs> เอาไป ผมชอบอะมันดูแบบ
ไม่คุณชอบมาสด้าอยู่แล้วคุณชอบมาสด้าอยู่แล้ว
พอก่อนเชษ พอก่อนเชษ พอก่อนเชษ
โอ้โหมาสด้าหลายคันด้วยวันเนี้ย
เชษพอก่อนเชษพอเดี๋ยวพับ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 คันนี้นะครับภายในสีดำ ดูดุดันคือตามสไตล์ Mazda ก็ต้องทำแบบนี้ เบาะเนี่ยจะเป็นแบบ กึ่ง bucket seat หน่อยมันจะมีโอบตรงเอวนะครับทำให้การขับขี่มันดูกระชับขึ้นแอร์เย็น นะครับแอร์เย็นผมตอนที่ถนนมารถก็ศูนย์ตรง นะครับผมชอบที่พวงมาลัย มันด้านมากเลยอะนะครับมีจอโฟนขึ้นมาก็มี navigator นะครับเกียร์มีแบบนี่ manual ผมชอบ Mazda อย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ป่ะ
อืม
คือ Mazda ทำเกียร์แบบ Tiptronic เนี่ย แบบเหมือนรถแข่ง
อืม
นึกออกป่ะ
อืม
คือลบ change เกียร์คือผลักขึ้น
อืม
เห็นไหม
อื
เป
มิ
ด
นี่
นึกออกใช่ไหม
เออ
แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นสมัยใหม่เนี่ย เปลี่ยนเกียร์ขึ้นกลายเป็นต้องผลักขึ้นอ่ะ
อ่าเข้าใจ
ผมชอบอารมณ์แบบเหมือนเล่นตู้เกมอ่ะ
อ่า
บวกต้องดึงลง
สมัยก่อนนะ
บวกต้องดึงลงบวกต้องดึงลงรุ่นนี้ยังไม่มี paddle shift นะครับพวกอะไร multi function มี USB มี HDMI มีตัว control เครื่องเสียงผมว่าคุณเจมส์เขารู้
เออ
ข้อแรกคือรถคันนี้หนึ่งคือไมล์มันเกิน ไป 20,000 อ่ะ
อ่า
คุณเจมส์เขาเลยเฮ้ยดังนั้นเราถอยราคาลงมาเพื่อให้เป็นความยุติธรรมกับ
อ่าฮะ อ่า
ลูกค้า
อือฮึ
ถูกไหมคือคุณจะไมล์เยอะแล้วคุณจะไปขายราคาเท่ากับรถไมล์น้อยมันคงไม่ถูกต้อง
ใช่
ใช่ไหมแต่ผมกล้าพูดนะครับว่ารถคันนี้ เจ้าของเก่ารักษามาดี มากๆเพราะถ้าไม่ดีมากๆเนี่ย
อ่า
มันไม่ผมดูที่พวงมาลัยก็คือตอบโจทย์แล้วอะ
มันใหม่มากนะ
คือ Mazda จะต้องบอกอย่างนี้คนชอบชอบเลยคนไม่ชอบไม่ชอบเลย Mazda จะออกค่อนข้างกระด้างในเรื่องของช่วงล่างเพราะว่า
อืม
Mazda ต้องการให้มันขับสนุกไง
อืม
ใช่ไหม bump and rebound เขาเซ็ตจากโรงงานมาค่อนข้างที่จะแบบแข็งหน่อยแต่ว่าเวลาใช้ความเร็วสูงหรือการ lane change เนี่ย
ฮะ
มันจะมั่นใจได้มากขึ้น
อืม
นะครับอย่างระบบเบรกเนี้ย
อืม
ก็ทำงานดีแต่ตากล้องจะกระตุกหน่อยนึงแต่เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตลองเกียร์แบบให้ชัดเจนได้ไหม
ใช่ อ่า
ส่งท้ายวันนี้เพราะคนซื้อรถเกียร์ออโต้ทุกคนจะกลัวเรื่องระบบเกียร์ถูกไหม
พี่นะเบาๆหน่อยนะ
ผมไปเกียร์ D ปกติเลยนะ 4,000 รอบปล่อยพวงมาลัยด้วยรถตรงเป๊ะเลย 5,000 เปลี่ยนเกียร์ ไม่มีกระตุกนะ เสียงเดียววิ่งดีขึ้นคอสะพานหน่อยๆเกียร์ดี บินคอสะพานฟับ
เฮ้ย
very good
เบาๆนะพี่นะเบาๆหน่อยนะ
ผมตบมาที่ M ลองเกียร์ท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่ M5 ผม change เกียร์ down เกียร์ลงมาหน่อย 4 3 ที่ 5,000 รอบ กดคันเร่งเสริมเลยไม่มีกระตุกนะครับดึงเกียร์ 4 4,000 รอบความเร็ว 120 สับเกียร์ 5 โอเค
โอ้โห นิ่ง
แตะเบรก change เกียร์ช่วย engine brake ครับ
เฮ้ครบสูตร
เบาๆนะพี่นะเบาๆหน่อยนะ
นี่ผมยังไม่กดโหมดสปอร์ตนะ
เออนี่สนุกเลยเนี่ย
นี่โหมดสปอร์ตนะนี่โหมดสปอร์ตแล้วโหมดสปอร์ตจะลากรอบขึ้นหน่อยนี่ผมไปเกียร์ D ผมขึ้นคันเร่ง7,000 รอบอะลากอะ
อุ้ย
แตะเบรกกันหน่อยผมอะไรไม่มีสั่นครับ มี change เกียร์รอ
เออ
เป็นไง
เออ
เป็นไงนี่
อารมณ์รถแข่งอ่ะ
คือความ Skyactiv ไง
เออเออ
เนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่แตะเบรก change เกียร์รอ ปึ้ง
เออ
สุดยอด น่าสนใจเพราะฉะนั้นมาซื้อกันได้นะครับยังไงก่อนเข้ามาเบอร์โทรตามข้างล่างนี้โทรเช็คกันก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับถ้ายังอยู่ท่านเข้ามาดูได้ไม่ไกลจากกรุงเทพขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีมาหลังคาบางนายิงยาวทีเดียวถึงเลย
ใช่
หาไม่ยากครับสบายๆ เดี๋ยวดูคันต่อไป ข้างหน้ากันเป็นไงกันบ้าง